คุณเคยสงสัยกันไหม ทำไมทองคำซื้อขายกันในหน่วยน้ำหนัก บาท แทนที่จะเป็นกรัม Y2Learn จะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปในสมัยอดีตกาล การชั่งน้ำหนักยาสมุนไพรแผนไทยจะใช้หน่วยน้ำหนักเป็นไพล เฟื่อง สลึง บาท ตำลึง ชั่ง หาบ คราวนี้เรามาดูการผลิตเงินตราหมุนเวียนในสมัยราชวงศ์จักรีกันบ้าง สมัยราชวงศ์จักรีจะนำโลหะเงินมาหลอมขึ้นรูปเป็นก้อนแล้วตีตราประทับประจำราชการ เช่น สมัยรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ผลิตพดด้วงเงินประทับตราพระแสงจักรปราสาท ขึ้นใช้เป็นเงินตราหมุนเวียนในรัชกาลของพระองค์ ประกอบไปด้วย 1 ไพลชั่งน้ำหนักได้ 0.48 กรัม 1 เฟื่องชั่งน้ำหนักได้ 1.98 กรัม 1 สลึงชั่งน้ำหนักได้ 3.70 กรัม 1 บาทชั่งน้ำหนักได้ 15.20 กรัม 1 ตำลึงชั่งน้ำหนักได้ 60.50 กรัม กลับมาที่คำถามว่าทำไมทองคำจึงต้องซื้อขายกันในหน่วยน้ำหนักเป็นบาท จากข้อมูลที่มีมาน่าจะพอตั้งสมมติฐานได้ว่า การซื้อขายทองคำอ้างอิงน้ำหนักทองคำ1บาท จากน้ำหนักของพดด้วงเงินที่หนัก 1 บาทในมาตราชั่งของไทย เทียบเท่ากับ 15.20 กรัมในมาตราชั่งสากล แต่น้ำหนักก็ไม่ตรงกับน้ำหนักของทองคำแท่ง 1 บาทที่มีน้ำหนัก 15.244 กรัม ซึ่งต่างกันอยู่ 0.044 กรัม แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีทองคำสะสมกันน้ำหนักรวมกี่บาทแล้วครับ